สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ครั้งที่ 1/2557 ณ จังหวัดเชียงราย ในหัวข้อเรื่อง ไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากการสร้างเส้นทางคมนาคมเชื่อมระหว่างประเทศไทยกับอาเซียน เมื่อวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2556 ณ โรงแรมเชียงรายแกรนด์รูม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ครั้งที่ 1/2557 โดยมีนายพีระมานทัศน์ สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดลำปางกล่าวรายงาน นายนิคมไวรัชพานิชประธานวุฒิสภา กล่าวเปิดและปาฐกถาพิเศษ และกล่าวทักทายโดยมิสเตอร์ไมเคิลวินเซอร์ ผู้แทนมูลนิธิคอนราดอเดนาวส์จากนั้นได้เปิดเวทีอภิปรายเรื่อง ไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากการสร้างเส้นทางคมนาคม เชื่อมระหว่างประเทศไทยกับอาเซียนณจังหวัดเชียงราย โดยมีวิทยากรร่วมอภิปรายอาทิ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายภูมินทร์ หรินสุด รองประธานกรรมการหอการค้าไทย นายประจนปัสสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ดำเนินรายการโดยนางภรดีจงสุขธนามณี สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดเชียงราย อีกทั้งได้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมโครงการนำเสนอปัญหาและข้อคิดเห็นในประเด็นต่างๆ จากนั้นสมาชิกวุฒิสภาได้เสนอความคิดเห็น พร้อมทั้งสรุปประเด็นการนำเสนอของผู้เข้าร่วมโครงการ และปิดการสัมมนาโดยนายนิคมไวรัชพานิชประธานวุฒิสภา โครงการดังกล่าวมีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 210 คน จากจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดเชียงใหม่